สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Autistic Thai Channel นะคะ วันนี้มาพบกับครูหนิงค่ะ นางสาวโสภิณ ธิพึง หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการและครูการศึกษาพิเศษนะคะ ประจำอยู่ที่มูลนิธิออทิสติกไทย และเป็นครูผู้สอนคนพิการอยู่ที่กศน.เขตตลิ่งชันค่ะ เอ๊ะแล้ววันนี้ครูหนิงมาทำอะไรคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูหนิงก็จะมาแลกเปลี่ยนวิธีการสอน แต่เป็นวิธีการสอนที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะคะ อยากรู้แล้วสิคะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปรู้จักแอปพลิเคชันแต่ละตัว เรามารู้กันก่อนว่า Autistic Application คืออะไรนะคะ ค่ะ Autistic Application เนี่ยเป็นแอปที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อทางเลือกที่ช่วยสอนให้กับน้องๆออทิสติก และก็ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ ให้มีความรู้ความเข้าใจได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เสริมสร้างในเรื่องของทักษะพื้นฐานที่จำเป็นนะต่อการพัฒนาทางด้านร่างกายและสติปัญญา แล้วก็ พัฒนาในเรื่องของการสื่อสารให้กับบุคคลออทิสติกนะคะ ซึ่งกว่าที่แอปพลิเคชันตัวนี้ทั้ง 4 ตัวเนี่ย จะออกมาแล้วก็ให้กับพวกเราได้ใช้เนี่ยเขาได้มีการทำวิจัยแล้วก็ทำการทดลองมาแล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ย2 ปีนะคะซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมูลนิธิออทิสติกไทยแล้วก็ ทูนะคะซึ่งเราได้ใช้ ครอบครัวของน้องๆออทิสติก แล้วก็ให้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมนี้นะคะ ก็ ใช้ไปประมาณ ใช้ในเรื่องของการวิจัยเนี่ยประมาณ 50 ครอบครัวนะคะ แล้วก็ ซึ่งได้รับผลการรับรองว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาน้องๆได้นะในทุกระดับทั้งที่เป็น low function moderate แล้วก็ high function นะคะ แล้วณปัจจุบันนี้นะคะมียอดในเรื่องของการดาวน์โหลดเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าดาวน์โหลดแล้วนะคะ ติดอันดับ 1 ใน 10 นะคะของแอปพลิเคชันด้านการศึกษานะในทั่วโลกเนี่ยประมาณ 25 ประเทศได้นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ 3 ภาษานะคะก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ และทีนี้นะคะเราจะมารู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณหนิงพูดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะก็มีการการันตีนะคะซึ่งแอปพลิเคชันทั้ง4ตัวนี้นะก็ได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะเช่นนะคะก็ได้รับรางวัลในเรื่องของเหรียญทองค่ะในเรื่องของการ ทำประเภทของซอฟต์แวร์แล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของการสื่อสารนะคะแล้วก็ได้รับรางวัล Special นะคะ Prize นะคะ ในเรื่องของการที่ว่า ได้รับการเรียนรู้แล้วก็มีกลุ่มที่สนใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็รางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะคะประจำปี 2556 นะคะซึ่ง รางวัลนี้นะคะก็ได้สร้างแรงบันดาลใจในการที่ว่าเราจะทำ นวัตกรรมสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะแล้วก็รางวัลสุดท้ายก็คือจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของ ICT นะคะก็คือการทำดีเพื่อสังคมค่ะ ทีนี้เราก็มารู้จักแล้วนะคะว่า Autistic Application เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับน้องๆออทิสติกอย่างไรนะคะ เราทีนี้เราก็มารู้เรื่องของการเรียนรู้หรือวิธีการสอนนะคะอย่างไรที่เอาแอปพลิเคชันมาใช้นะคะซึ่งแอปที่พัฒนาขึ้น4ตัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะคะ Teach and Share ค่ะ Daily Task Communication และก็ Care ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชัน 4 ตัวนี้นะคะก็คือจะมุ่งเน้นในเรื่องของการฝึกทักษะที่จำเป็นนะคะที่น้องๆสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันแต่ละตัวเนี่ยก็ จะมีในเรื่องของการฝึกที่เฉพาะออกไปนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแอปพลิเคชันแต่ละตัวว่ามีประโยชน์ยังไงแล้วก็มีวิธีการใช้ยังไงเนี่ยเราก็จะต้องมารู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมในการที่จะไปใช้กับแอปพลิเคชันเนี่ยคืออะไรนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็คือว่า เป็นโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานโดยการผ่านนะคะมือถือ แท็บเล็ตหรือว่า iPad นะคะวิธีการใช้ก็เพียงแค่การดาวน์โหลดนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แต่วิธีการสอนเนี่ยจะแตกต่างจาก การเรียนรู้วิธีอื่นนะเพราะว่าน้องๆออทิสติกของเราเนี่ยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมต่างๆเนี่ยเขาจะไวนะแต่ว่าข้อจำกัดของเขาก็คือเขาจะสนใจและก็ชอบแต่เฉพาะโปรแกรมหรือกิจกรรมที่เขาชอบเท่านั้นนะคะแล้วพอเราเอาแอปพลิเคชันเข้ามาใช้กับน้องๆอย่างเงี้ย มันจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะก็มีกฎอยู่เพียงอย่างเดียวค่ะ การเรียนรู้ของเขาโดยการใช้แอปพลิเคชันเนี่ย เราจะไม่ให้เขาเรียนตามลำพังนะคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็น คนที่จะคอยช่วยสอนเขาแล้วก็ กำหนดเป้าหมายจุดมุ่งหมายหรือแผนที่จะสอนเขาเนี่ย แล้วใช้วิธีการสอนอย่างเป็นระบบ แน่ เริ่มวิตกกังวลกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไงนะคะ คุณหนิงก็จะมีวิธีการสอนนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยติดตามคลิปของคุณหนิงตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 EP นะคะรับรองได้เลยค่ะจะเปลี่ยนจากคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่มืออาชีพเลยค่ะ ทีนี้นะคะ นอกเหนือจากที่ว่าพอเรียนรู้จากแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตบนมือถือแล้วเนี่ยเขายังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงนะคะซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะสามารถนำไปบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเช่นในเรื่องของการเอามา adapt apply ในเรื่องของวิธีการทำกิจวัตรประจำวันเช่นการแปรงฟันการสระผมการอาบน้ำนะคะหรือแม้กระทั่งน้องๆที่ยังเขียนหนังสือไม่ได้อย่างเงี้ยเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้หรือน้องๆที่ไม่สามารถที่จะ ใช้ในเรื่องของการสื่อสารเช่นพูดไม่ชัดหรือว่าไม่รู้จักเลยว่าอันนี้คือสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่ช่วยในเรื่องของการสื่อสาร จนสุดท้ายก็จะมาอยู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคม นะคะน้องๆบางคนบอกว่าเวลาไป โรงเรียนเนี้ยไม่ชอบเลยกิจกรรมเข้าแถวอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่รู้เลยสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรกิจกรรมซึ่งกิจกรรมเข้าแถวเนี่ยบางทีมันฝึกอะไรได้มากมายในเรื่องของระเบียบในเรื่องของวินัยนะแต่ว่าพอน้องๆรู้สึกกังวลเขาไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้เนี่ยแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีวิธีการในเรื่องของการช่วยสอนเขาให้เขาเตรียมตัวว่าเวลาเขาจะเข้าสังคมหรือจะไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้น้องๆนะคะอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ สิ่งที่คุณหญิงจะมาทำนะคะหรือก็จะมาสอนทุกคนสอนคุณพ่อคุณแม่นะคะในเรื่องของการเรียนรู้โดยการใช้แอปพลิเคชันค่ะ ทีนี้แล้วอย่างนี้จะมาเจอคุณหญิงได้อย่างไงนะคะเราก็จะมีตาราง ออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยนะคะว่าตารางออนไลน์ของเราเนี่ยจะเจอกันวันไหนนะคะแล้วก็หัวข้อแต่ละวันเนี่ยมีอะไรนะซึ่งเอาง่ายๆเลยถ้าจำหัวข้อแล้วมันเหนื่อยมากนะคะก็ ก็คือจะเจอครูหนิงทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะเวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ รับรองเลยค่ะว่าพอคุณพ่อคุณแม่มาดูคลิปของครูหนิงดูวิธีการสอนของครูหนิงแล้วทุกคนจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มืออาชีพแน่นอนค่ะนะคะยังไงแล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย